อากาศดีมากเลย เวลานั่งแล้วมันมีความรู้สึก คือแบบ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทักทายกันนะคะ ตอนนี้กิ่งฟ้าจะพาทุกคนมาออกทริปเที่ยวขับรถเล่นนะคะ ตอนนี้กิ่งฟ้าพาทุกคนมาอยู่ที่แม่เมาะค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดลำปางนะคะ ก็คือแม่เมาะ ใต้รถพกอะไรกันมาบ้างมาดูกันก็จะมีน้ำ มีสับปะรดหมวกกันน็อก <sighs> สภาพผมบิดลอยยี่มา การเดินทางครั้งนี้คือแบบตื่นเต้นมาก แล้วเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาเที่ยว เรานั่งมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวนะคะ ทุกคนวันนี้เรามีโปรเจกต์ก็คือว่าเรามาถ่ายรูปสวยๆกับบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติช่วงวันหยุดนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศแม่เมาะเนาะ คือที่นี่อ่ะก็สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เพราะว่ากี่ฟ้าชอบมาดูพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศค่ะ วันนี้เรามาถ่ายรูปสวยๆกันด้วย คือช่วงนี้เราหยุดงานไง เราไม่ได้รู้ว่าเราจะทำอะไรกัน เราก็แบบเออลองออกทริปในการนั่งมอเตอร์ไซค์ดูบ้าง เพราะว่ากีฟ้าขับรถไม่ค่อยแข็งกีฟ้าก็นั่งได้อย่างเดียวเนาะ วันนี้เราก็มาออกทริปกันมาถ่ายรูป แล้วก็พาทุกคนไปไหนบ้างเดี๋ยวรอชมค่ะ ล้อรถใหญ่มาก ล้อรถตัวนี้น่าจะเป็นล้อรถที่แบบว่าขนหินเหมืองแร่นะคะทุกคน เราเอามาตั้งแบบให้ทุกคนเซลฟี่ตรงนี้ มาดูด้านบนที่ เตินลอยฟ้า บรรยากาศดีมากทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะแบบมี เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่หมอกนะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนควันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ หรือว่าอากาศก็ไม่รู้นะ กิ่งฟ้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ตอนนี้เวลาสักสิบโมงเช้านะ แต่ถ้ามาเย็นๆนะคะ ที่แม่เมาะก็จะเจอพระอาทิตย์ตก ช่วงประมาณสักสี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นประมาณเนี้ย แต่ถ้าที่นี่นะ กิจกรรมของเขาก็จะมีทุกปีเลยนะคะ เหมือนปีใหม่ก็จะมีแบบไฟแสงสี เพราะว่าที่นี่มันเป็นเหมืองเนาะทุกคน ด้านหลังเขาก็จะแบบว่า เออขุดเจาะเหมืองแบบถ่านหินอะไรประมาณเนี้ย มันก็อาจจะมีฝุ่นบ้างบางทีอะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเขาเลยที่ถ่ายรูปเซลฟี่ จะอยู่ด้านนอกเรามาได้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสวนด้านในอ่ะ เราจะเข้าไม่ได้ในช่วงโควิดเนี่ย ก็คือเขาจะหยุดแล้วเขาแบบเหมือนปิดไม่ให้เราเข้าจนกว่าสถานการณ์โควิดจะหายค่ะทุกคน เนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลย ทริปแรกเราก็จบแล้วนะคะ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติที่อำเภอแม่เมาะค่ะ พาทุกคนมาเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปด้วยกล้อง Canon หกร้อย ดี แล้วก็ Fuji X เอ ห้า แต่ว่ากล้องวิดีโอที่กิ่งฟ้าถ่ายตัวนี้ก็คือ Redmi เก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอากล้องใส่กระเป๋ากันเร็ว ของเราก็ไม่ได้พกมาเยอะนะทุกคน อุปกรณ์ก็จะมีเท่านี้แหละ มีไม้เซลฟี่ มีไมค์ตอนแรกว่าจะใช้ไมค์นะ แต่ว่าเออเสียงมันก็โอเคอยู่ชัดเจนอยู่เนาะ แล้วก็กล้องหลายตัวเลย มีแบตเตอรี่ด้วย ที่เราต้องเตรียมไว้เวลาเราไปเที่ยวหรือว่าเราวีลองเนาะ กิ่งฟ้าก็จะมีกล้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย หอบอยู่นั่นแหละ เพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายเก็บเป็นไดอารี่มาก เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อเนาะ เดี๋ยวเราจะไปอ่างเก็บน้ำกัน ไปดูว่าจะสวยไหม ดอกอันนี้สวยมากเลย คือน้องเขาสีเหลืองอะ่ะ เออ สวยมากทุกคน อู้ รถที่มาวันนี้นั่งตรงนี้เนาะคือ X-Max นะคะทุกคนเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆจะรีวิว X-Max เนาะเดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวไปเที่ยวไป ใส่หมวกกันน็อกแล้วจ้ะพร้อม คืออุปกรณ์เราจะต้องมีก็คือหมวกกันน็อกด้วยนะทุกคนป้องกันตัวเอง save ตัวเองเพราะว่าเราต้องบิดแรงเนาะเออ เขื่อนที่กิ่งฟ้าจะไปเนาะ บ้านหัวฝาย เขื่อนแม่ขามโอเคนะ โอ้ ด้านหลังของกิ่งฟ้าจะเป็นเขื่อนนะเขื่อนแม่ขาม ตอนนี้น้ำอาจจะน้อยหน่อยข้างหน้าก็มีเขื่อนเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาเก็บตกถ่ายรูปกัน เขื่อนแม่ขาม ด้านหน้ากิ่งฟ้ากิ่งฟ้าไม่มั่นใจว่ามันเป็นอะไรอ่ะทุกคนมันจะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นเขื่อนไหมกักน้ำไหมหรือว่าอะไรข้างหน้ากิ่งฟ้าก็จะเป็นแบบถ่านเหมืองแม่เมาะอ่ะแล้วก็มีปูนตรงเนี้ยไม่มั่นใจเนาะทุกคนสวยดีอ่ะ สภาพทุกคนเดี๋ยวถอดแมสก่อนเนาะ ที่ว่าเลือกมาธรรมชาติเหรอ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่ค่อยแบบจะมีผู้คนไงทุกคนแล้วเราก็สามารถถอดแมสได้เราก็เลยเลือกแบบเป็นธรรมชาติดีกว่าถ้าเราไปเดินแบบเที่ยวห้างเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องแบบสวมแมสใช่ไหมแต่ถ้าเรามาอยู่แบบเนี้ยเออเราไม่ต้องสวมแมสก็ได้เนาะ เพราะว่าเราอยู่แค่คนสองคนด้านหลังเป็นเขื่อนนะแต่ว่าน้ำมันอาจจะแบบลดลงแล้วอ่ะ เออ สงสัยแต่ถ้าเขาปล่อยน้ำเขื่อนขึ้นมาเนาะอาจจะมาถึงตรงนี้ก็ได้เนี่ยทุกคนเห็นไหม ตอนนี้น้ำลดลงไปข้างล่างเลยมีคนนั่งตกปลาด้วย รองพื้นหลุดไปหมดแล้วอ่ะคือเหงื่อ ถือว่า อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ไม่มีแดดเป็นแสงแบบรัวๆอะไรๆแต่ว่ารองพื้นเรานะคะทุกคนไปหมดแล้วหน้านี้แบบว่า ดูไม่ได้เลย บรรยากาศดีมากเลย อยากให้ทุกคนมาสัมผัสแบบนี้ในช่วงแบบหยุดนะคะ โอเค วันนี้กิ่งฟ้าพาทุกคนนะคะ มาออกทริป ในการนั่งรถมอเตอร์ไซค์เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ขับ วันนี้กิ่งฟ้ารู้สึกว่าเออมีความรู้สึกว่าสดชื่นมาก แล้วได้มาออกเจอบรรยากาศแบบนี้ในช่วงวันหยุดนะ ทุกคนถ้าจะไปไหนก็ save ตัวเองด้วยนะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าเราก็อย่าไปจุดที่แบบสุ่มเสี่ยง เหมือนกิ่งฟ้าก็มาแบบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยแบบมีผู้คนพลุกพล่านมากเลย เราก็สามารถไปเที่ยวได้นะคะ ทุกคนบางที่อาจจะแบบว่าปิดเราเข้าไม่ได้ แต่ว่าเราอยู่แบบด้านนอกได้อะไรประมาณนี้ เก็บบรรยากาศหรือว่าเก็บวิวธรรมชาตินะคะ ทุกคน เดี๋ยวจอดแวะก่อนสถานีหนีเมียมา โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันมาแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาที่นี่สถานีหนีเมียมาค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งจิบกาแฟจิบนมจิบอะไรประมาณนี้นะคะ บ้านเมียหลวง บ้านเมียน้อย บ้านน้องเมียตลาด บ้านพัก บ้านในค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะ ตามมาเลยค่ะ
แล้วก็เอสเปรสโซ่
เดี๋ยวเอาเมนูไปให้พี่เขา เมื่อสักครู่ไปล้างมือแล้ว อากาศดีมากแล้วก็ทำเลดีมากเลยทุกคน กิ่งฟ้าสั่งเป็นชานม แล้วก็คุณป๊าป๊าสั่งเป็นเอ่อเอสเพรสโซ่นะ อากาศร้อนมาก แต่ว่าก็เย็นดี คือเราใส่หมวกกันน็อกไงทุกคนเข้าใจปะ ที่กิ่งฟ้ามาที่นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเออตั้งอยู่แบบริมทางประมาณนี้นะคะ แต่ต้องสังเกตดีๆ ที่นี่เขาเรียกว่าแอสสถานีหนีเมียมา <laughs> เราก็เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย อุ้ยเล็บ เล็บยังไม่ได้ล้างเลยว่าจะล้างวันนี้แบบวันนี้คืองานด่วนนะคะ นี่เลยจ้าโอ้บรรยากาศของเขาจะอยู่ใกล้ๆริมเขาเลยทุกคนคือแบบ บอกไม่ถูกเลยนะ แบบสุดๆเลยบรรยากาศที่นี่ บรรยากาศดีมากไม่ร้อนเลยนะ
ติด
มาแล้วทุกคนกะเพรา กะเพราคะน้า <laughs> เดี๋ยววันนี้ขอตัวทุกคนทานข้าวก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้เที่ยวแม่เมาะแล้วก็เขื่อนอ่างเก็บน้ำนะเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็มาที่ร้านคาเฟ่เล็กๆนะคะ เป็นแบบร้านสถานีหนีเมียมา ตั้งอยู่ที่บ้านดงแถวๆบ้านดง ก่อนจะถึงอำเภอเงานะคะ สักประมาณ สี่สิบ โลได้นะคะ ที่กีฟ้าเห็นนะคะ วันนี้กีฟ้าจะไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนเสียงรถจะดังนิดนึงเนาะเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงริมถนนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้สนุกมากเลยนะคะ ทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์แบบแว้นๆค่ะ